ระวังกระเด็นเข้าตานะคะ กลิ่นหอมฟุ้งกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน สวัสดีนะคะสำหรับใครที่พลาดคลิปก่อนไปนะคะ หลังจากที่มาดามเก็บผักเสร็จแล้ว มาดามก็จะมาทำเมนูนะคะ นึ่งปลาแล้วก็ผักลวกแล้วก็แจ่วนะคะ มาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่มีปลาติดตู้นะคะ มาดูกันเลย มาดามก็จะพาอยู่พากินอย่างง่ายๆนะคะทุกคน วัตถุดิบของเราก็จะมีมะขามเปียก มีเกลือ มีปลาร้าแซ่บนัวของพี่ไม้นะคะ มีน้ำปลา มีพริก หอมกระเทียม มะนาว มะเขือเทศ และก็นี่ค่ะ ผักชีจากสวนของมาดามเองตรงส่วนนี้มาดามเอาไว้ปลูกนะคะทุกคนเอาไว้ปลูกค่ะพริกสามพอค่ะ สามีทานเผ็ดไม่ค่อยได้และพริกชนิดนี้เผ็ดมากเราก็ได้เครื่องเคียงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำแจ่วกันค่ะทุกคน ใส่พริกลงไปก่อนเลยค่ะ เอ๊ะ พริกมีสาม หายไปไหนแล้วหนึ่งเนี่ย คนอื่นจะมีพริกสดนะคะ แต่มาดามไม่มีก็เลยใช้เป็นพริกแห้งไปเลยอย่างเดียว ขั้นตอนต่อไปหอมกระเทียมค่ะ มะเขือเทศเป็นลำดับสุดท้ายนะคะระหว่างนี้มาดามก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยเลย เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวมาก สีสัน เมื่อแหลกได้ประมาณหนึ่งตามชอบของเราแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ และตำได้เลย ระวังกระเด็นเข้าตากันด้วยนะคะทุกคน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มรสชาติให้มีความเปรี้ยวหอมด้วยมะนาวเลมอนนะคะทุกคน น้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาค่ะ ตามด้วยมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผักชีค่ะ ชิมรสตามชอบ อืม เมื่อได้รสชาติตามที่เราชื่นชอบแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ชามได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแจ่วของมาดาม เป็นยังไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ในส่วนของปลานึ่งนั้นนะคะ ก็จะเป็นผักต่างๆตามที่เราชอบเลยนะคะ มาดามก็จะมีทั้งผักที่ทานสด แล้วก็ผักที่จะใช้นึ่งไปพร้อมกับปลานะคะทุกคน และที่ขาดไม่ได้ก็คือเพิ่มความหอมค่ะ ด้วยผักชีนี่ก็จากสวน และก็ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้คือได้มาแต่ใบนะคะ ที่ไทยเรามีเยอะก็ใส่ทั้งกอเลย นี่ อันนี้ภูมิใจมาก ผักจากสวนของดิฉันเอง มาดามก็จะเริ่มจัดวางตะไคร้ลงไปในซึ้งนึ่งนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อย ผักชีค่ะ จะได้กลิ่นหอมๆเนาะ หอมสมุนไพร มาดามมีใบมะกรูดด้วยนะ เออ เป็นใบมะกรูดแห้งที่ได้มาจากไทยใกล้จะหมดแล้ว ทำต้มยำบ่อย ใส่สักสองก็พอ สองแบบฉีกด้วย โอ้ยน่าสงสาร เราก็วางฐานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างนะคะ จากนั้นใส่เกลือค่ะ ลงไปในปลาเนาะ ดับคาวแล้วก็ให้รสชาติด้วย ใส่กระเทียมนะคะ หนึ่งหัว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เกลือกระเทียมจะได้ไปทั่วๆตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ ห้า นาที สิบ นาที จนผักรู้สึกว่าเรา เอ่อ ลวกนะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าสุกมากนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมฟุ้งกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ เมนูปลานึ่งผักนึ่งของมาดาม ชื่อหอมมากนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูวันนี้เป็นยังไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราทานผักเนาะ มีไฟเบอร์ มีวิตามินสูง และปลาเนี่ยก็มีโปรตีนนะคะ อือหือ โภชนาการก็มาจ้า ผักก็เป็นผักออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะ มีทั้งปลูกเองแล้วก็ซื้อมา ผักชีนี่คือเกิดมาเพื่อโรยหน้าจริงๆ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงเอ่ย ผักเพียบเลย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย